วันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตัวเกมกำลังที่จะอัปเดตเป็นเวลร้อยยี่สิบห้าดังนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นคำถามแบบปัญหาโลกแตกเลย อัพตัวไหนก่อนดีโอ้โหอันนี้คือผมบอกเลยโลกแตกมากและคำแนะนำนะครับอย่าเชื่อ หลายๆคนที่บอกอันนี้คือแนะนำได้แค่นั้นเลยเว้ยแต่ว่าทีเนี้ยในคลิปนี้ผมจะตอบจากส่วนตัวของผมเท่านั้นที่ผมจะทำเป็นดังนี้นะครับเอาล่ะอันดับแรกเลยให้เพื่อนๆมาดูในส่วนของตัวละครก่อนว่าเอ้ยแล้วมันมีตัวไหนอะไรยังไงได้บ้างซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่เป็นสายนะครับคือโล่ sup แล้วก็ damage heal อะไรเงี้ยคือเดี๋ยวเราต้องมาแยกก่อนซึ่งผมแรกอ่าแยกแล้วเป็นประมาณนี้นั่นเองนะเดี๋ยวขอคุยในส่วนของโล่ก่อนซึ่งส่วนใหญ่โล่เนี่ยทั้งหมดมีสามตัวทีนี้เรามาคุยก่อนว่าเอาตัวไหนคุ้มที่สุดทีนี้เอากันโดยดั้งเดิมเนี่ยทุก ไอ ดี ส่วนใหญ่มีแอสตานั่นเองนะครับแอสตาทำอะไรได้บ้างอ่าหนึ่ง พี วี พี ได้แน่นอนนะครับแล้วก็สองในส่วนของตัว ลงดันต่างๆค่ะบอสงูค่ะบอสโกเลม ผ่านบอสหน่วยหรือโอ้โหแอสตาแทบหมดเลยครับดังนั้นถ้าผ่านแอสตาถามว่าคุ้มไหมคำตอบคือคุ้มวงเล็บ เท่าในตอนนี้เท่านั้นแค่ในตอนนี้เหตุผลเพราะว่ามีข่าวหลุดมาแล้วในส่วนของแอสตามืด โจมตีถ้าหากมาจริงๆหมายความว่าอนาคตเราจะไม่ได้เล่นแอสตานะครับเพื่อนๆได้ยินไม่ผิดนะ ถ้าหากมาในอนาคตตัว limited ซึ่งเชื่อว่าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าโอเคป่ะกลางเดือนนะอะไม่กลางเดือนเก้าก็กลางเดือนสิบมาแน่ๆตัวละคร limited นะครับมาแน่ๆเหตุผลก่อนเพราะว่าในส่วนของเดือนนี้มันแทรกด้วยตัวละครเกและไม่มีตัว legend เอ้ยตัวอ่า limited เลย แล้วเดี๋ยวในเดือนนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะมาก็คือในส่วนของการ์ดจูเลียสอันนี้คือแค่คาดการณ์เองนะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันก็มีคือการ์ดที่สองของจูเลียส อันนี้คิดว่ามากลางเดือนนี้แต่ทีนี้เราค่อยมาลุ้นว่าแอสตามาด้วยไหมอันนี้ตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้เลยทุกกรณีนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆเข้าใจกันตรงนี้ก่อนว่าเอออัพตอนนี้คุ้มนะ วงเล็บถ้าสมมติกลางเดือนแอสตาแม่งมาจริงๆ คุณจะไม่ได้เล่นตัวนี้เลยนะครับในส่วนของ พี วี พี นะย้ำแค่ พี วี พี นะครับแต่ในส่วนของเอ่อมันเรียกว่าลงดันเนี่ยมันก็ตอบได้ยากอีกเพราะว่าแอสตา damage ผมเชื่อว่าจัดจ้านแน่ๆและแอสตาเป็นตัวอวยของเกมนี้ เพราะแม่งตั้งแต่มาแม่งเล่นได้ยาวจนถึงณปัจจุบันเลยนะครับผมมองว่ามันเป็นตัวอวยของเกมนะผมเลยคิดว่าน่าจะเล่นได้ยาวเช่นเดียวกันแต่เป็นสาย damage โอเคป่ะเช่นตี้หนึ่งเราอาจจะเล่นเป็นแอสตาในอะไรนะอ่าเดี๋ยวนะขอแบบนี้จะได้ไม่งงเนาะเพราะเวลาที่เราลงดันเนี่ยมันมีตี้หนึ่งและตี้สองซึ่งหนึ่งตี้ลงคู่กันไม่ได้ เข้าใจใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยไอตอนที่เราลงอ่ะอ่ะกูเลือกแม่งเลยอ่ะอันแรกเป็นแอสตามืดแอสตาอ่าดัดอะไรนะ แอตตาโจมโจมตีมืด ส่วนนี้เป็นแอตตาโล ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ายังไงแม่งก็ได้เล่นอยู่ดีแอตตาตัวนี้นะ ผมเลยมองว่าจากส่วนตัว กูกูเล่นตัวนี้ตัวแรกเลย อันนี้คืออันนี้ตอบจากมุมมองผมเท่านั้นนะ อันนี้คือโล่นะครับ โล่ผมเลือกแอสตามันมีสามตัว ที่เหลือเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ แต่ถามว่าโนเอลฆ่าบอสไม่ได้หรอ ก็ไม่ใช่ บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ อ้าว แล้วตัวอาเจล่ะ ก็ไม่ใช่ ได้ ได้เหมือนกัน ฆ่าบอสได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องมีการ์ดห้าดาว เช่นเดียวกัน ยกเว้นโนเอล การ์ดสามดาว แต่ตัวละครต้องห้าดาวเหมือนกันหมดนะ ยกเว้นโนเอลการ์ดสามดาวก็พอ โอเคป่ะ แต่ตัวอื่นก็ได้ แต่ถามว่า คืออาเจสิงโตมันอาเช่น เอาอย่างไต่หอคอย อ่ะ เอางี้ ไต่หอคอยล่าสุดอะ ด่านยามิ โทษที ไม่มีแอสตาจะผ่านยังไงวะ ถูกป่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่เห็นภาพชัดยัง ชัดแล้วนะอาโนเอลอะ ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ ตอนเล่นผ่านทุกที่ทุกช่อง แม่งลงแต่แอสตากันหมดเลย เนี่ย เห็นป่ะ เชื่อยัง ผมเลยบอกว่าเอาโล่อะ แอสตาคุ้มสุด อันนี้คือเราพูดถึงความคุ้มนะ โอเคนะ อันนี้คืออย่างแรกเลยคือโล่โอแค่โล่กี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ต่อมาเลยสาย debuff อันเนี้ยเป็นวานเนซ่าตัวใหม่ เอาให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าวานเนซ่าตัวใหม่มืดที่กำลังจะมา แม่งทำลาย meta ทั้งหมดเลยอ่ะเหตุผลเป็นยังไง ขอกลับอธิบายเล็กน้อยนะครับ ยกเว้นแอสซ่าจะไม่โดน ตัวอื่นแม่งโดนเรียบเลยเว้ย เอาใหม่ โนเอลถ้า เอส พี ไม่แปด ไม่ใช้ท่า ulti ฆ่าใครได้ไหมครับ ยากมาก เห็นปะโอเค อาเจสิงโตล่ะ ถ้าไม่ เอส พี แปด ฆ่าใครได้ ไม่ได้ โอเค ย้อนอีก แอสซ่า เอส พี ไม่แปด ฆ่าใครได้ ได้ทุกตัว เห็นปะคำตอบย้อนกลับมา แอสตาอีกแล้ว อันนี้คือพูดเป็นเหตุเป็นผลนะ มันมันไม่ใช่ตัวอวยเนาะ สมมุติว่าถ้า skill แบบนี้แต่ไปอยู่ตัวโนเอล ผมก็จะพูดอย่างนี้กับโนเอล แต่มาอยู่ในแอสตาเลย เราไม่ได้อวยนะ เราพูดกันตามตามตรงนะ ตามปกนะครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาใหม่ ตัวนี้มันมีลบ เอส พี และปัญหาต่อมาด้วย โอเค เมื่อกี้ผมพูดแล้วว่าทุกตัว เอส พี ถ้าไม่แปด แอสตารอด แต่มีวงเล็บ แล้วถ้าแอสตาเลื่อนไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งทำอะไรได้ ไม่ได้ อ้าว ทีนี้ยังไงต่อ กลับไปที่วาเนซ่าลบ เอส พี สาม กับราชินีแม่มด ulti ไม่ได้ แอตตาเลือดไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไง ใบแดก ถูกครับ นั่นแหละครับ คือคำตอบ ดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าวาเนซ่าตัวเดียวแม่งทำลาย meta หมดเลย เมื่อกี้เลยเลยตอบตั้งแต่ต้นไง แม่งทำลายทุกตัวเลยครับ ดังนั้นไอ้โล่ที่เราเห็นณปัจจุบันโดนกระหน่ำเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะ โอเคไหม แล้วอันเนี้ยคือผมยังไม่รวมกับบางคนอาจจะเล่นตี้คู่กับริวก็ได้นะครับ ริวตัวเนี้ยงงว่าดึง เห็นนะ ดึงวาเนซ่าตีแม่งเลย ปึ้ง ลบ เอส พี สาม ชัดป่ะ อันนี้คือหนึ่งตัวนะ และถึงเรื่องของมันลบอีกหนึ่งตัวใน turn แรก ดังนั้นหมายความว่า <laughs> คือ คือสองตัวละครอ่ะ ใช้ท่า ulti ไม่ได้ไปแล้วนะ เช่นสมมุติว่าริวอ่ะ ดึงในส่วนของอ่าตัววาเนซ่ามา แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ที่ควรจะจะใช้กันแบบปัจจุบันนะ ผมผมด้วย ชาลอตครับ ulti ถ้าโดนไปหนึ่งที ulti ได้ไหม ไม่ได้ จากนั้นใส่แม่มดอีกหนึ่งตัวจบครับหนึ่งแอสตาใช้ ulti ไม่ได้แล้วเพราะแม่มดไม่ไม่ได้ใช้ท่า ulti เนาะส่วนตัวละครชาลอตก็แน่นอนครับใช้ ulti ไม่ได้เพราะว่าโดนลบ เอส พี ไปแล้วเคลียร์ยังเคลียร์ยังเนี่ยเนี่ยมันเลยมันเลยตอบโจทย์กันตรงนี้ไงเนี่ยดังนั้นเนี่ยไอตัววานเนซ่าผมมองว่าแม่งน่าสำคัญมากๆบอกเลยว่าโคตรสำคัญสุดๆแต่ พี วี พี เท่านั้นเนาะโอเคอันดับต่อมาครับตัวโลตัสเนี่ยมีหลายๆคนเล่นเนาะคู่โนเอลโนเอลแสงนะเพราะว่า turn แรกถ้าใช้ท่าประสานไอเนี่ยจะเป็นอมตะจากนั้นจะลด turn อีกฝ่ายเพื่อทำให้อีกฝ่ายปั่นป่วนทีมได้ดีมากๆสำหรับคนตั้งทีมป้องกันโลตัสเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนมองไม่เห็นนะครับเป็นตัวที่ดีมากนะทำลายอ่ะคือทำลายทำลาย turn อ่ะ <laughs> ของศัตรูอ่ะเออสมมติถ้าไปลด turn แม่มดก่อนอ้าวจบเลยแอตตาก็จะไม่ขึ้นก่อนแม่มดไงก็ก็เรียบร้อยเหมือนกันโอเคป่ะเนี่ยเป็นเลยอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าดีและอัพมาแล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะได้เป็นอาวุธเนาะหรือหรือไม่ก็เงินนี่แหละจำไม่ได้ อันต่อมาคือโซล่าอันนี้เน้น พี วี พี นะครับเพราะว่าเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันจะลบ เอส พี จากหนึ่งเป็นสองวงเล็บเมื่อกี้ผมบอกว่าวาเนซ่าลบสามใช่ไหมยังไม่รวมกับ ถูกต้องครับโซล่าโซล่าลบอีกสอง ห้าครับมึงไม่ได้ออก ulti เลยยกเว้นแอสตาที่รอดตัวเดียวแต่ถ้าหากในทีมของเขามีตัวละครฆ่าแอสตาได้จบเช่นอ่ะสมมุติว่าผมจัดตี้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือแค่ให้เห็นภาพแบบคร่าวๆนะครับ
俺は俺のやり方でやらせてもらう。
อ่ะอันนี้ หลังๆคนน่าจะไปเล่นแบ็กหน้าเนาะอ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวละครนี้เป็นอย่างนี้
男ならビビってねえでかかってこいや。
มันมันจะเป็นภาพยังไงเนาะไอ้นี่ลบ เอส พี แม่มดหรือชาลอตก็ได้แต่ส่วนใหญ่น่าจะลบแม่มดเนาะอันนี้ลบไปแล้วนะโซละใช้ท่าสองลบ เอส พี และถ้าตัวไหนตีตอนที่เรามีกับดักสะท้อนลบอีกสอง ชัดปะและส่วนใหญ่แอสตาจะตั้งปั่นใช่ไหม เอส พี แอสตาจะเหลือศูนย์เลยปุ๊บศูนย์เลยเออส่วนตัวไหนที่ตีมันก็จะ <laughs> ก็ก็ก็คือจะลดสองไปเรื่อยๆอ่ะโอเคปะแล้วในส่วนของตัวละครเนี้ยก็คือทำให้ไฟเผาคือแท้งอ่ะแนวแท้งส่วนแมกนาก็คือเป็นตัวฟรีแล้วกันเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นตัวเกก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวเอ่อราชินีแม่มดก็ได้ก็แล้วแต่ไม่ไม่ได้มีอะไรเนาะอันนี้เคยยกตัวอย่างภาพนะครับเป็นตี้ลด เอส พี แบบกระหน่ำและวงเล็บว่าตี้เนี้ยผมยังไม่รวมการ์ดของตัวละครโนเอลตัวนี้เพราะถ้าอัพหนึ่งร้อยหกดาวจะโดนตีเมื่อไหร่ลบศัตรูอีกหนึ่ง เอส พี ulti ไม่มีนะครับตี้แบบเนี้ยไม่มีนะประสานก็ไม่ได้ดังนั้นถ้าใครเล่นตี้เขียวคิดว่าจะใช้ยูโน่คงกระพันตลอดเวลา ฝันไปเถอะไม่มีทางครับตีแบบนี้แม่งฆ่ากระหน่ำเลยเคลียร์นะอ่ะที่เหลือก็น่าจะคร่าวๆเป็นประมาณนี้อันนี้คือผมคัดมาให้แล้วนะที่เหลือเพื่อนๆต้องไปเลือกเอาแต่ตอนนี้ผมเลือกแค่โล่คือแอสซ่าอันนี้อธิบายจบไปแล้วนะเมื่อกี้คือ debuff อันดับต่อมาก็คือในส่วนของตัว Attack อ่าอันนี้คือตัว Attack นะครับก็คืออุ้ยอันนี้ผิดอ่าเปลี่ยนเป็นตัวแมกนาเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้จูเลียสเดี๋ยวตัวละครมันจะเก่งแต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าโดนลด เอส พี ใช่มันตีแรง แต่ ulti ไม่ได้นะ ulti ไม่ไม่ได้แล้วนะ โอเคอะเออ จบนะ ตัวนี้ ulti ไม่ได้คงคงกระพันก็ไม่มีนะ ยกเว้นไอ้นี่ มันจะปกป้องตัวเอง อ่ะ อันนี้รอดตัว เพราะว่าจะไม่โดนลบ เอส พี โอเคป่ะ และอาจจะยิงดอกเดียวปึ้งวาเนซ่าตายเลย อันนี้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้ลอง ต้องลองก่อนนะครับ อันดับต่อมาคือแมกนาอ่ะ อันนี้ดีแน่นอน ทำให้ stun วาเนซ่าได้แบบเรื่อยๆ โอเคป่ะ อ่ะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปเลือกดู อันนี้คือสี่ตัวละครสาย Attack ที่ควรจะต้องอัพ แล้วก็ผมอยากย้ำเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยคือไลอาครับ ทุกคนต้องอัพ ไม่มีอะไรต้องพูดนะ อันนี้คือตัวที่สอง ผมอัพแน่ๆ ส่วนสายหมัดตัวอื่น อันนี้คือไว้ลงลงบอสลงดันเนาะ แต่ตัวอื่นอีกสี่ตัวเนี้ย ผมยังชั่งใจอยู่ว่ากูเลือกใครดี <laughs> ตอนนี้คือชั่งใจมากๆ เอาให้คุ้มเนี่ยก็น่าจะเป็นจูเลียส อันนี้คือวงเล็บเอาให้คุ้มเนาะกับแมกนาส่วนตัวผมมองแค่สองตัวนี้นะ ส่วนตัวอื่นคือไม่มีแล้วนะ โซล่าเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยมันไม่เก่งหรอ มันไม่นู่นนี่นั่น คือผมมองว่ามันไม่มีอมตะ อ่า ผมชอบตัวที่มีอมตะ เพราะว่ามันไม่ตายเนาะ สมมุติว่าถ้าโซล่าเจอกับแมกนาแมกนาชนะนะครับ เพราะแม่ง stun ไม่หยุด ชัดเจนไหมเออ แต่ไอโซล่ามันก็ปกป้องตัวเองได้ไง แต่ปัญหาคือส่วนใหญ่น่าจะเปิดก่อน <laughs> ก็เลยไม่รอด โอเคป่ะ แบบเปิดเป็น turn แรกคู่โนเอลเนาะ ตีใส่ปึ้งแม่งก็ stun ก่อน แต่แรกเลย ตั้งแต่ turn แรกเลย ยกเว้นว่าในทีมเป็นคนละสี่อ่ะโอเคก็รอดตัวไป แต่เราก็ stun ตัวอื่นได้ได้อยู่ดีไง และหลังจากโซล่าตีแม่งมีอมตะ แม่งก็ไม่ตาย <laughs> โอเคป่ะ อ่ะ อันนี้คือสายหมัดนะครับ ผมมองเป็นสองตัวเนาะ จูเลียสกับแมกนา ส่วนตอนเนี้ยน่าจะมองในส่วนของแมกนาเป็นหลัก ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือตัวที่สามเนาะ โอเค อันดับต่อมาคือสายฮิวครับ มีสามตัวนี้ เพื่อนๆต้องเลือก เอาตัวไหนดี ส่วนใหญ่คนน่าจะไปในส่วนของมิโมซาเพราะอ่าเวลร้อยยี่สิบห้าถึงเธอของเธอจะเด้งเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือหนึ่ง สอง ใช้ skill อะไรก็ได้ เพิ่ม damage เวทให้กับเพื่อนในทีม อ่า อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนั่นเองนะครับ เออว่าเอ๊ะตัวนี้มันน่าจะดีสุดหรือเปล่า แต่ทีนี้แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ เช่น ถ้าเจอตี้ไหนเช่นอย่างแมกนาเยอะๆ โนเอลอาจจะคุ้มกว่าไหม ลบไฟเผา ล้างสถานะ stun ออก จบ เห็นไหมเห็นไหมซึ่งมิโมซ่าทำไม่ได้ เคลียร์นะ เคลียร์นะ มันมีข้อได้ได้เปรียบเสียเปรียบเนาะ แต่ถ้าเจอตี้ไหนที่ไม่มีสถานะเลย อ่ะโอเค มิโมซ่าได้เปรียบกว่า ชัดเจนยัง แต่ถ้าเจอตี้ไหนที่มีสถานะ โนเอลได้ได้มันได้มันได้เปรียบกว่าเยอะครับ อ่ะ อีกตี้หนึ่ง ถ้าหากเราเล่นแนวสถานะ อันนี้เรียกว่าเป็นตัวละครที่คู่กันนะ อ่า เป็นตัวละครคู่นะครับ ก็คือในส่วนของราชินีแม่มดกับเก อันนี้คู่กัน แต่เกต้องห้าดาวนะครับ ราชินีแม่มด skill สองปึ้ง เกห้าดาวนะ หลังถึง turn ศัตรูเนี่ย มันจะติดพิษเลือดไหล หรืออะไรของของมันนั่นแหละ ติดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตาย อันนี้คือสามารถเล่นปาร์ตี้แนวแบบถึกๆ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีตัว damage เลยก็ได้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตี้นะครับ เช่นยกตัวอย่างภาพจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือภาพนะ เป็นประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้คือภาพเนาะ
俺は俺のやり方でやらせてもらう。
เน้นถึก เน้นเอ่อลด damage อีกฝ่าย คือถึกหมดแล้วถึกถึกหมดเลยนะครับ เลือด เลือด และเลือด โอเคป่ะ เน้นเลือดไปหมดเลย เพราะว่าเผื่ออีกฝ่ายเป็นในส่วนของตัวจูเลียส เออ วิลเลียมตัวนี้และเจาะเกาะ แต่เรามีเลือดยังไงเราก็ไม่ตาย ชัดเจนป่ะ ดังนั้นเล่นตี้เนี่ยก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ส่วนอาเจเน้นใช้ skill ที่สอง ulti ไม่ต้อง แค่นั้นเลย ปล่อยให้อีกฝ่ายติดสถานะจนตายก็ได้ แล้วเขาตีเราเขาตายเอง ตี้นี้ก็เล่นได้นะครับ โอเคนะ โอเคนะ ซึ่งตี้นี้วาเนซ่าก็ไม่ชอบ <laughs> ครับ ถือว่าดักมาแล้ว อ่ะ บอกใบ้ไปแล้วนะครับ อ่ะที่เหลือเพื่อนๆต้องลองไปเลือกดูนะ แล้วทีนี้นะอ่าอันดับสุดท้ายละ sup ตัวไหนดี คาโฮโนะมีวงเล็บ อนาคตตัวแอสตามืดมา สมมุติว่าถ้ามันใช้เวทมนต์ได้เนาะ สมมุตินะครับ ซึ่งตามปกติมันจะมีหนึ่ง หนึ่งตัวเนี่ย มันจะมีเวท อ่า ตีเวทกับตีกายเนาะ ตีกายเยอะกว่า ตีเวทเยอะกว่า แล้วแต่ครับ แอสตาส่วนใหญ่มันแทบจะการันตีอยู่แล้วว่าตีกายแรงกว่าเวท เหมือนกับตัวละครโซละเลย โซละตัวเนี้ยตีกายแรงกว่าเวทนะครับ ดังนั้นตอนนี้หลายๆคนก็คือไปอัพในอะไรนะ พยายามทำสายโจมตีกายอ่ะ อีกชุดหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนเนี้ย เออ เริ่มทำมาเผื่อแล้วนะ ดังนั้นคาโฮโนะเธอจะได้เล่นในตอนนั้น โอเคยัง อันนี้คือปัจจัยแรกนะ ปัจจัยแรกนะ แล้วก็อันดับต่อมาคือตัวริว ซึ่งเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว ดึงวาเนซ่า อ่ะ อันเนี้ยชัวร์ละ ถ้าใครจะเล่น ถ้าใครจะเล่น อ่ะ อันนี้ได้เนาะ อันดับต่อมาคือวิลเลียมครับ ยังไงตัวนี้ก็อย่างที่บอกคล้ายๆคาโฮโนะ แต่ว่าเร่ง turn แอสตาขึ้นมาด้วย และแอสตารู้สึกว่าจะมี turn พิเศษด้วยถ้าหาค่าได้ แต่เลือดต้องต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า วงเล็บเนาะ ตัวละครเกย์ครับ อันนี้วงเล็บว่าต้องห้าดาวเท่านั้น ไม่งั้นเล่นไม่ได้เนาะ ก็คือมีทั้งลด damage เพิ่ม damage อ่า ใส่สถานะให้กับอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ที่เหลือก็ลองไปชั่งใจดูว่าจะอัพตัวไหน โอเคนะ ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นตัวนี้ ห้าดาว อันนี้คือส่วนส่วนตัวผมทำเองนะ อัพแน่ๆ อัพแน่นอน เพราะว่ามองว่ามันคุ้ม แล้วเผื่อเล่นตี้แนวถึกไปด้วยในตัว อันนี้คือส่วนตัวนะ อันนี้คือ sup นะครับ ในส่วนของตัวโล่ แอตตาโจมตีไม่จูเลียสก็แมกนาแล้วก็ในส่วนของเอ่อ debuff เนี่ยคือโซละกับวานเนซ่า อันนี้คือส่วนตัวเองนะ ส่วนตัวเองนะ อันสุดท้ายก็คือในส่วนของฮิลมันมีราชินีแม่มดโนเอล และก็
私の実力
ในส่วนของมิโมซาส่วนตัวนะครับ
見せてあげるわ。
ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ผม
私にお任せください。
น่าจะไปในฝั่งของแม่มดกับมิโมซาโนเอลคือตัดภาพออกเลย แต่ตอนนี้ห้าดาวไปแล้วนะ เออ ที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวไหนดี เพราะว่าเล่นคู่แอสตายังไงก็ต้องแม่มด <laughs> มันไม่รอดไง เออ ดังนั้นก็เลยต้องเล่น อันนี้คือไฟบังคับ ถ้าอยากเล่นต้องเล่น แล้วทีนี้ผมจะทำเกห้าดาวด้วย แล้วมันจะมาคู่กับแม่มดพอดี เนี่ยเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าผมน่าจะอัพแม่มด อันนี้คือเหตุผลของผมเองนะ ส่วนที่เหลือเพื่อนๆไปตัดสินใจกันดู แล้วก็หนึ่งทุ่มอัพก็นะตามนั้น ส่วนใครคิดเห็นมองว่าเฮ้ยตัวนู้นก็ดีตัวนี้ก็ดีก็แนะนำกันมาได้นะครับ ถือว่าแชร์ข้อมูลตัวเกมประมาณนี้